พัฒนาการทารกในครรภ์ ห้า เดือน มีการสร้างอวัยวะอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Family Man คุณพ่อมือใหม่ พัฒนาการทารกในครรภ์เมื่อครบเดือนที่ห้า ทารกจะมีพัฒนาการประมาณลูกมะละกอ หรือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร มีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อย กรัม เริ่มดิ้น ยืดตัว พลิกตัวหมุนกลับไปกลับมาในท้องคุณแม่ ทำให้คุณแม่รู้สึกว่าลูกดิ้นและถีบเป็นระยะระยะ เมื่อถึงสัปดาห์ที่ สิบเก้า ทารกในครรภ์จะมีการสร้างไขสีขาว เรียกว่าไขหุ้มทารก เพื่อปกคลุมร่างกาย ป้องกันผิวหนังก่อนจะคลอด เริ่มสร้างเยื่อไขมันสีน้ำตาล สำหรับเตรียมพร้อมให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย หลังจากทารกคลอดออกมาข้างนอกแล้ว พัฒนาการทารกในครรภ์สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ทารกในครรภ์จะหนักราว สามร้อยสิบสอง กรัม ยาว สิบหก เซนติเมตร ภายใต้ไขหุ้มทารกที่ปกคลุมอยู่ ผิวของทารกจะพัฒนาเพิ่มชั้นขึ้น และมีความหนา ผมและเล็บจะยาวขึ้น พัฒนาการสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงนี้ตับและม้ามของทารกจะได้รับหน้าที่ในการผลิตเซลล์เม็ดเลือด และไขกระดูกจะกลายเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตเซลล์เม็ดเลือด เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่ สาม และหลังจากคลอด พัฒนาการทารกสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ระบบสืบพันธุ์จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในเพศชายอัณฑะจะขยับเข้าสู่บริเวณส่วนท้องด้านล่าง เช่นเดียวกันกับตำแหน่งของมดลูกและรังไข่ ช่องคลอดจะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม่ท้อง ห้า เดือน ร่างกายจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร หนึ่ง หน้าท้องเริ่มแตกลาย ช่วงนี้ท้องจะขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว จนอาจทำให้ผิวหนังเริ่มแตกลาย คุณแม่ควรใช้เบบี้ออยล์ โลชั่น หรือครีมป้องกันท้องแตก เพื่อบำรุงให้มีความชุ่มชื้น สอง คุณแม่จะขี้ร้อนและเหงื่อออกง่าย เพราะต่อมไทรอยด์ทำงานมากขึ้น บางครั้งอาจรู้สึกหายใจหอบ ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษครับ สาม ปัสสาวะบ่อยมาก เพราะลูกมีขนาดใหญ่ขึ้น จนไปกดทับกระเพาะปัสสาวะ ทำให้รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำบ่อยๆ สี่ รู้สึกแสบกระเพาะอาหาร เกิดกรดไหลย้อน และเกิดอาการท้องผูกได้ ห้า ตะคริวเริ่มเป็นบ่อยขึ้น ส่วนมากมักเป็นในช่วงกลางคืน หากคุณแม่เป็นตะคริว ควรรีบกระดกปลายเท้าขึ้น เพื่อให้กล้ามเนื้อที่จับตัวเป็นตะคริวเหยียด และคลายออก อาหารคนท้อง อายุครรภ์ห้าเดือน ควรกินอะไร เพราะช่วงนี้คุณแม่จะเป็นตะคริวบ่อย ควรรับประทานอาหารที่มีวิตามิน บี สิบสอง เช่นเนื้อสัตว์ ปลา นม เนย ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ เพราะจะช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง และบำรุงระบบประสาทส่วนกลาง และส่วนปลายของทารกได้ สอง ผักและผลไม้และน้ำดื่มที่สะอาด เพื่อลดและป้องกันอาการท้องผูกที่มักเกิดกับแม่ท้อง ควรรับประทานผลไม้ให้มีความหลากหลาย เพราะผลไม้บางชนิดอาจมีน้ำตาลสูงทำให้เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ด้วย ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ